ต้องจุ่มใช้กันมันสิติด
สวัสดีค่ะ มื้อนี้
เข้าใจไหม
ช่างเต้ยมาติดไฟให้
ความสูงตัวนี้มึง
ไฟประดับเสานะคะ
ตัวนี้มึงจะเอาอีหยังมัน
ไฟมาถึงแล้วคะ
มึงสิเอาท่อหรือเอา
ปาด
นั่นมึงต้องเอาตัวนั้นเป็นเกณฑ์ก่อน
คุณ
เอาไปหั่นมึงก่อน
งาม
มึงเกณฑ์เอาอีกตีมึงอยู่ดินเต็มอยู่เลย
เท่ขนาดเลย
มันหอมจังอย่างเด่นพันเนี่ย ตะกี้มึงเก็บได้เป็นถุงปุ๋ยเมื่อต้นไปปลูกวะ คืออะไรป้องแรงป้องแรง
ผู้ใหญ่เตี้ยออกจากโรงพยาบาลก็มาทำงานต่ออยู่บ้าน
ไอ้ ไอ้ไอ้เขียวขาวๆมัน สมมุติว่าเนี่ยยังเสียมันพอดีบ่ให้มัน งามบ่ นี่ไหม ทอกลมมันสิล็อกเป็นออนจะล็อกบ่
ระดับนั้นงามพอดี
ทอกลมเลยกับปู
อืมถ้าเติมสียังอยู่อะเก็บสีเอา
มันแต่นบ่
อืม
หาตัวนะ
เต็มไปหมดเลยค่ะ
มันมีจักหลอด
มีหอดหลอดเลยค่ะ
สิบตัวตัวละสอง
อันหนึ่งสิใส่หลอดสองอันแม่นบ่
โอ้หาตัวเออแม่น มันจำใส่สีเดียวกัน
ไฟประดับเสา
เออ
สั่งไฟ ได้ผลบ่สั่งไฟ
ลองตัวน่ะมันเป็นสร้างไฟบ่
หืม <laughs> มันสิเป็นสร้างหยัง
ตัวนั้นน่ะเจ้าหยัง
มันต้องต่อไฟก่อนแม่นบ่
แม่นครับ